ประกันชีวิตคิดง่ายๆกับพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมานำเสนอแผนสำเร็จรูปตัวหนึ่งนะคะ ก็คือประกันชีวิตบวกอุบัติเหตุเลย เพราะมักจะมีคำถามนะคะทักเข้ามาถามพี่อ้อยว่า ซื้อประกันอุบัติเหตุแล้ว คุ้มครองการเสียชีวิตจากโรคภัยไหม หรือซื้อประกันชีวิตแล้วคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุด้วยไหมนะคะ วันนี้เอา 2 ตัวมา mix รวมกันเลยนะคะ ก็คือเป็นแผนคุ้มครองการเสียชีวิตจากโรคภัยทุนประกัน 200,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ก็รับเพิ่มเป็น 400,000 บาทนะคะ จุดเด่นนะคะ สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุได้ 30,000 บาทต่อครั้ง ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปี และไม่ต้อง admit นะคะก็สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ผู้หญิงอายุ 30 ปียกตัวอย่างเนี่ย 435 บาทต่อเดือน ผู้ชายก็ 502 บาทต่อเดือน เบี้ยจะคงที่ตลอดสัญญานะคะ แต่ต้องไม่มีประวัติหรือมีโรคประจำตัวนะคะ แต่ถ้ามีก็แถลงให้บริษัทพิจารณาได้ ถ้าสนใจทักลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่อ้อยได้เลยค่ะ